สวัสดีครับ เรามาต่อระบบเช็คชื่อออนไลน์ของเรานะครับ ในคลิปนี้ครับก็จะเป็นEP 20 ตอนที่ 3 นะครับผมEP 20 ตอนที่ 3 นะครับ ยังอยู่เกี่ยวกับระบบลงทะเบียนนะครับสำหรับเข้าไปเช็คชื่อนะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับคลิปของเรานะครับทำไปแล้วประมาณ 31 คลิป นะครับผมก็ใครที่เพิ่งเข้ามาเห็นคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับเข้าไปไล่ดูตั้งแต่คลิป EP ที่ 1 นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์คลิปไว้ ที่รายละเอียดใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมเข้าไปดูนะครับอ่ะ EP ที่ 20 นะครับตอนที่ 3 นะครับ เรากำลังทำระบบ สมัครนะครับ หรือว่าลงทะเบียนสำหรับเช็คชื่อนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับได้พาทำระบบลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จนะครับอ่ะมีฟอร์มสำหรับลงทะเบียนนักศึกษา แล้วก็ insert เข้าไปในตาราง tbl_std นะครับหรือว่าตารางนักศึกษานั่นเอง แต่ทีนี้ครับระบบของเรามันต้องมีการ insert เข้าไป 2 ตารางพร้อมกัน นะพูดง่ายก็คือเมื่อ insert เข้าไปหรือว่าเพิ่มข้อมูลเข้าไปในตาราง tbl_std แล้วนะครับ เราจะต้องเอารหัสนักศึกษา นะครับเอา stdid นะครับคอลัมน์ stdid นะครับคอลัมน์นี้ครับ insert เข้าไปในตาราง tbl_enroll ด้วย ซึ่งตาราง tbl_enroll เป็นตารางสำหรับ ลงทะเบียนครับ มันจะระบุว่านักศึกษาคนนี้ ลงทะเบียนวิชาไหน นะครับผมอ่ะทีนี้ครับมาดู structure ของตาราง tbl_enroll ก่อนครับอ่ะตัวคอลัมน์ชื่อ no เป็น auto increment เป็น primary key อยู่แล้วครับ ก็คือลำดับ คอลัมน์ที่ 2 ครับอ่ะนี่ครับคอลัมน์ที่ 2 reference_s_id เป็นรหัสวิชา นะครับ เราต้องส่งมาจากฟอร์มด้วย แล้วก็ reference_std_id เป็น รหัสนักศึกษาหรือว่าลำดับของนักศึกษาที่สมัครเข้ามา เราจะต้องเอาลำดับตัวนี้ครับ insert เข้ามาในตาราง tbl enroll ด้วย นะครับ พูดง่ายคือเราต้อง insert ทำตัว last id ครับที่มาจาก ตาราง tbl_std ครับมา insert ลงในตารางนี้ด้วย พูดง่ายคือจะ insert ทีเดียว 2 ตาราง แต่ต้องมีคีย์ที่มันสัมพันธ์กัน นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ ตาราง tbl std ครับ หรือว่าตารางนักศึกษา ฟอร์มก่อนหน้านี้เรา insert เข้าตาราง tbl_std เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าทุกคอลัมน์แล้ว แต่ทีนี้ครับ คลิปตอนที่ 3 นี้ครับเราจะต้อง เอา id นะครับหรือว่า std id ตัวนี้ครับ insert เข้าไป ในตาราง tbl_enroll ด้วย นะครับ ให้มันเป็น foreign key ของตาราง tbl_enroll หรือว่าตารางสำหรับบันทึกข้อมูลว่านักศึกษาคนนี้กำลังลงทะเบียนวิชาใด นะครับนี่ครับเราจะต้องเอาไป insert ลงในตาราง tbl_enroll ด้วยนะครับถึงจะรู้ว่า นักศึกษาคนไหนลงทะเบียนวิชาใด แต่ถ้าเรา insert ลงในตาราง std อย่างเดียว เราก็จะไม่รู้ครับว่านักศึกษาคนนี้ลงทะเบียนวิชาใด นะครับ เพราะว่าระบบของเราครับเปิดแบบนี้ครับ นักศึกษา 1 คน สามารถลงทะเบียนได้หลายวิชา นะครับ เราก็เลยต้องมีตาราง tbl_enroll เพิ่มเข้ามานะครับ เพื่อเป็นการเก็บข้อมูลว่า อย่างเช่นนะครับนาย Steve Roger ลงทะเบียนไป 3 วิชา นะครับ นี่ครับ Steve Roger นะครับ reference S stdid คนที่ 1 นะครับ สังเกตนะครับคนที่ 1 ครับ นี่ครับ อันนี้ก็ 1 เหมือนกันนะครับนาย Steve Roger ลงทะเบียนไปแล้ว 2 วิชานะครับ สมมุตินะครับ นี่ครับ นะครับผมสรุปง่ายๆคือเราจะเอา primary key นะครับที่อยู่ในตาราง tb_std ไปเก็บลงในตาราง tb_enroll ให้เป็น foreign key นะครับหรือว่า key รองสำหรับ เก็บข้อมูลว่านักศึกษาคนนี้ลงทะเบียนวิชาใด แล้วก็ระบบของเราคือนักศึกษา 1 คน สามารถลงทะเบียนได้หลายวิชา นะครับหรือว่ามากกว่า 1 วิชานั่นเองนะครับ ตรงนี้ขออธิบายเยอะๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะได้เข้าใจว่าทำไมต้อง insert 2 ตารางนะครับ insert ไปเพื่ออะไรนะครับผมอ่ะทีนี้ครับ อธิบายเสร็จแล้วเรามาเขียนโค้ดกัน นะครับซึ่งการเขียนโค้ดก็ไม่ได้มีอะไรยากเลยเนาะก็จะพาก๊อปวางนะครับ แล้วก็จะมีโค้ดตัวอย่างให้นะครับ ซึ่งไม่ได้ยากนะครับ ก็ค่อยๆทำตามคลิปนะครับ พิมพ์ให้เป๊ะตามคลิปยังไงมันได้แน่นอนนะครับ อ่ะนี่ครับเรากลับไปที่ หน้าหลัก ของระบบของเรานะครับ สมมุติว่า เราอยากจะลงทะเบียนวิชานี้ครับ นะครับ ซึ่งทะเบียนวิชานี้ครับ วิชา HTML เบื้องต้นนะครับ ถ้าไปดูในตารางครับ tbl_subject HTML เบื้องต้นครับ s_id ของเขาคือ 4 นะครับหรือว่าวิชาลำดับที่ 4 นะครับ ดูจากตรงนี้ได้จากตรงไหน ดูจาก URL ด้านบนครับ ตอนนี้เราเรียกใช้ controller home function detail /4 4 คือ ID ของวิชา นะครับอ่ะเราลองเพิ่มข้อมูลเข้าไปดูครับ สมมุตินะครับ รหัสนักศึกษา อ่ะแล้วก็ชื่อ แล้วก็เบอร์โทร แล้วก็อีเมลครับ สมมุตินะครับ อ่ะนี่ครับ พอเราคลิกลงทะเบียน อ่ะลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราไปดูในตาราง tbl_std เห็นไหมครับ มีข้อมูลเข้ามาแล้ว นะครับ นี่ครับ id ที่ 10 std_id ที่ 10 นะครับ เข้าไปแล้วนะครับ ทีนี้ครับส่วนที่เราจะต้องทำเพิ่มคือเอา id 10 เนี่ยครับ std id 10 เนี่ย ไป insert ลงในตาราง tbl enroll นะครับ ซึ่ง เรายังไม่ได้ทำนะครับ เรายังไม่ได้ทำนะครับผมอ่ะทีนี้ครับ สิ่งที่เราต้องทำคือการ insert last id เข้าไป นะครับ ใครที่เคยเขียนภาษา php เบื้องต้นมาแล้วนะครับ php mysql php PDO นะครับ เขาเรียกศัพท์คำนี้หรือว่าคำสั่งนี้ว่า insert last id นะครับ สามารถค้นหาบน Google ได้นะครับ หรือใน Stack Overflow นะครับผมอ่ะทีนี้ครับมาดู query helper method ที่จะใช้กับ codeigniter 3.1.11 นะครับ เราจะใช้นี่ครับ โค้ดแบบนี้ครับ this db insert underscore id นะครับ เพื่อเราต้องการเอา id ล่าสุดจากตาราง tbl_std ครับ เอา id ล่าสุดนะครับ ไปเก็บลงในตาราง tbl_enroll ด้วย เราจะใช้คำสั่งนี้นะครับผมอ่ะทีนี้ครับ เรามาดูตาราง tbl enroll อีกครั้งหนึ่งครับ ว่าต้องเก็บข้อมูลอะไรบ้าง นะครับ ตัว no ไม่เกี่ยวนะครับ ปล่อยไปเลยเพราะมันเป็น primary key แล้วก็ auto increment คือ insert ให้อัตโนมัตินะครับ เรามาโฟกัสคอลัมน์ที่ 2 แล้วก็คอลัมน์ที่ 3 นะครับ มีการส่งรหัสวิชามาด้วย แล้วก็ รหัสนักศึกษา นะหรือว่า จากคอลัมน์ std_id จากตารางนักศึกษานะครับผม เพราะฉะนั้น เราจะลองกลับไปที่ฟังก์ชันใน controller home นะครับ ฟังก์ชัน register ครับ อ่ะนี่ครับ ให้เปิด 4 บรรทัดนี้ขึ้นมาก่อนนะ ถ้าใครพิมพ์ตามผมตั้งแต่แรกนะครับ ผมจะพาใช้ 4 บรรทัดนี้ค่อนข้างบ่อยมากนะครับ อ่ะเปิดขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับ echo pre print r print underscore r method post นะครับ เปิดเพื่อดูครับว่าเราจะส่ง นับว่าเราจะส่ง ข้อมูลอะไรไปบ้างจากฟอร์มนะครับ อย่างเช่นรหัสนักศึกษานะครับ แล้วก็ชื่อ แล้วก็เบอร์โทร เบอร์โทรใส่ครบ 10 ตัว แล้วก็อีเมล นะครับขอใส่เป็น ข้อมูลสมมุติก่อนนะครับผมคลิกลงทะเบียน ทีนี้ครับมาดูครับ ส่งอะไรมาบ้าง อันดับแรกครับเราโฟกัส URL ด้านบนก่อนนะครับ เรากำลังเรียกใช้ controller home function register นี่คือข้อมูลที่ส่งมาจากฟอร์ม นะครับ std_code คือรหัสนักศึกษา std_name คือชื่อสกุลนักศึกษา std_phone คือ เบอร์โทรนักศึกษา std_email คืออีเมลของนักศึกษา แล้วก็ s_id คือรหัสวิชา นะครับรหัสวิชา นะครับผมโอเค เราได้ข้อมูลมาแล้วครับ step ต่อไปครับ นะครับ step ต่อไปครับ ตรงนี้เราไฮไลท์แล้วก็คอมเมนต์ไปครับโดยใช้ Control slash แบบนี้ครับ ส่วน form validation นะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะครับ ส่วนนี้ก็ไม่ต้องมายุ่งอะไร เพราะว่าเราทำเสร็จแล้ว ต่อไปครับ เรามายุ่งในส่วนของ data model นะครับ ฟังก์ชัน insert std นะฟังก์ชันนี้ที่เราจะยุ่งนะครับ data model นะครับ ในบล็อกนี้ครับ data array บล็อกนี้คือการ insert ข้อมูลหรือว่าเพิ่มข้อมูลเข้าไปในตาราง tbl_std อันที่ 2 ครับ เราจะต้อง insert ข้อมูลเข้าไปในตาราง tbl_enroll ครับ ให้เราคัดลอกมาเลย นะครับ คัดลอกมาเลย นะครับผมเปลี่ยนตัวแปรนิดนึงครับ จาก data เป็นง่ายๆนะ data 2 แล้วกันนะ เปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ หรือคุณจะเปลี่ยนชื่อตัวแปรนะ มันเป็นแค่ตัวแปรนะครับ คุณจะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรก็ได้ที่มันสื่อกับสิ่งที่คุณกำลังจะทำนะครับ อย่างเช่น data to tbl enroll อะไรประมาณนี้นะครับ data insert enroll อะไรประมาณนี้ครับ สามารถเปลี่ยนได้หมดนะครับ หรือ ใช้วิธีขี้เกียจขี้เกียจแบบผมก็คือ data 2 แบบนี้ก็ใช้งานได้เหมือนกัน นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับการทำงานคนเดียวนะครับ แต่ถ้าคุณทำงานเป็นทีมนะครับ คุณต้องตั้งชื่อตัวแปรให้มันแบบสื่อกันนะครับ อย่างเช่นนะครับ คุณตั้งเป็น data insert enroll ประมาณนี้นะครับ ถ้าคุณประกาศตัวแปรแบบนี้ตรงนี้ ด้านหลัง คุณก็ต้องใส่ให้เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ต่อไปครับ insert ตาราง นะครับ insert ตารางนะครับ ถ้ากลัวจำผิดนะครับ คุณก็คลิก browse แล้วก็ double click ตรงนี้ครับ copy มาได้เลยนะครับ copy โค้ดตัวเองครับ ไม่ผิดกฎหมายนะครับ copy มาได้เลย วาง ต่อไปครับ มาดูบล็อกนี้ครับ ข้อมูลที่เราจะ insert เข้าไป กลับไปดูครับ structure อันแรกครับ reference SID นะครับ หรือว่ารหัสวิชา นี่ครับ มันส่งมาจาก method post อยู่แล้ว นะครับ รู้ได้ยังไง นี่ครับ ที่เราพิจารณาดูนี่ไง นี่ครับ มันส่งมาเป็น s_id นะครับ เพราะฉะนั้น ข้างหน้าข้างหลังเราจะทำเหมือนกันไม่ได้นะครับ อันนี้คือชื่อคอลัมน์นะ ข้างหน้าคือชื่อคอลัมน์ ส่วนข้างหลังคือชื่อ input ที่ส่งมา ก็ใส่ให้มันตรงแบบนี้ครับ แล้วก็อันต่อไปครับ คอลัมน์ต่อไปเป็น reference SID ก๊อปชื่อคอลัมน์จากตารางมาก่อน แล้วก็วาง นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับลบออกครับ ให้เหลือแค่นี้ แล้วก็ตรงนี้ลบออกไปก่อนครับนะมันไม่ใช่แบบส่งมาจากโพสต์นะครับ เราจะต้องใช้คำสั่ง insert last id นะครับ เพื่อเอา id ล่าสุดที่ถูก insert ลงในตาราง tbl_std ครับ มาเก็บลงในตาราง tbl_enroll ด้วยนะครับผม ซึ่งนะครับคำสั่งคือคำสั่งนี้ครับ this db insert id นะครับ หรือใช้คำสั่งนี้เลย นะนี่ผมก๊อปไว้นะครับ อันนี้ผมเตรียมไว้นะ จะได้ไม่พิมพ์ เยอะไป นะครับคำสั่งนี้นะ แต่คุณต้องพิมพ์เองนะ แค่นี้เองนะครับ แค่นี้เอง นะครับ ไม่เยอะpause วิดีโอไว้ได้เลย นะครับ อันนี้คือตัวแปรนะ ตัวแปร insert underscore id เท่ากับ thisdb insert นะครับ มันเป็นการเอา id ล่าสุดที่ insert ลงไปในตาราง tbl underscore std ครับ นะครับ มาใส่ในตัวแปรนี้ จากนั้นเราก็คัดลอกตัวแปรนี้ครับ มาไว้หลังตัวนี้ครับ นี่ครับ คอมมาไม่ต้องมีครับ ตัวสุดท้าย นะครับผม ตรงนี้คอมเมนต์ที่หนึ่งก็ได้ครับ เป็น last id tbl std นี่ครับ นะครับ last id tbl_std นะครับ เราประกาศตัวแปรชื่อนี้ ตัวแปรก็เปลี่ยนได้นะครับ คุณจะเปลี่ยนเป็นชื่อนี้ก็ได้ นะครับ แล้วแต่คุณจะเปลี่ยนเลยให้มันสื่อนะครับ ทีนี้มาดูครับ insert ลงในตาราง tbl enroll ครับ ประกาศตัวแปรนะครับ ตรงนี้ ตั้งยังไง ตรงนี้ต้องเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ ข้างใน array ครับ ในวงเล็บครับ ก็คือชื่อคอลัมน์ ที่เราจะเก็บข้อมูลเข้าไปในตารางนี้นะครับ นี่ครับ ชื่อคอลัมน์แรกครับ reference underscore s underscore d นะครับ ถูกส่งมาจาก method post ชื่อ input นี้ครับ ส่วนอันที่ 2 ครับ ไม่ได้ถูกส่งมาจาก method post หรือว่าไม่ได้ถูกส่งต่อมาจากฟอร์ม นะครับ นี่ครับ เรามีการไปใช้คำสั่งนะครับ thisdb insert underscore id ครับ หรือว่าเอา last id ของตาราง tbl underscore std ครับ มาใส่ นะครับผม พูดง่ายๆคือคอลัมน์นี้รับค่าจากตัวแปรนี้ ที่เราประกาศตัวแปรตรงนี้ นะครับผมต่อไปครับ เรามา test ระบบกันครับนะว่ามัน insert เข้าได้ไหม ตรงนี้ก็ปิด print r อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปเรามา test ระบบกันครับ back กลับไปก่อน นะไปหน้าหลักก่อนนะครับผม นี่ครับ เราจะลอง insert วิชานี้ครับ HTML เบื้องต้น คลิกลงทะเบียนนะครับ ใส่รหัสวิชาโทษทีครับ ใส่รหัสนักศึกษา นี่ครับ ข้อมูลสมมุตินะครับ แล้วก็ เบอร์โทร นะครับใส่ให้ครบ 10 ตัว แล้วก็อีเมลครับ สมมตินะครับผม ส่วนใหญ่รหัสนักศึกษาก็จะขึ้นต้นด้วยรหัสนักศึกษา แล้วก็ at ด้วยชื่อของมหาลัยนะครับผมอย่างเช่น abc.ac.th นะครับ อีเมลของนักศึกษา คลิกลงทะเบียนครับ ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้ครับมาดูที่ตารางหลักก่อน std ครับ เห็นไหมครับข้อมูลเข้าแล้วครับ id ที่ 11 นะครับ id ที่ 11 นะครับนี่ครับ ข้อมูลเข้าแล้วครับในตาราง std id std ตาราง tbl_std นะครับต่อไปครับเปิดดูตาราง tbl_enroll ครับ เห็นไหมครับข้อมูลเข้าแล้วเหมือนกันนะครับ std id 11 นะครับ วิชา id ที่ 4 นะครับผมพอเรา refresh ปั๊บนะครับเห็นไหมครับ มีคนสมัครแล้ว 1 คน นะครับผมเอาวิชานี้บ้างครับ วิชา วิเคราะห์และออกแบบระบบคลิกรายละเอียดแล้วก็ลงทะเบียน นะครับ แล้วก็ชื่อครับ แล้วก็เบอร์โทรครับ แล้วก็อีเมลครับ สมมุติว่าเป็นแบบนี้ครับอีเมลแล้วก็ @abc.ac.th แล้วก็คลิกลงทะเบียน ลงทะเบียนเรียบร้อยเห็นไหมครับ ข้อมูลขึ้นมาแล้ว1คน นะครับโอเคดูข้อมูลครับ อันดับแรกดู tbl_std ก่อนนี่ครับ ข้อมูลเข้ามาแล้วครับ นะครับข้อมูลเข้ามาแล้วต่อไปครับ enroll ครับID 12 นะ ID 12 นะครับโฟกัสคอลัมน์นี้ครับนี่ครับ ID 12 แล้วก็ s reference s underscore d 5 ก็คือวิชาลำดับที่ 5 นะครับ ID ที่ 5 นี่ครับ ข้อมูลเข้ามาแล้วนะครับผม โอเค นะครับ สรุปส่วนที่ต้องทำเพิ่มนะครับในฟังก์ชัน register ใน controller home ไม่ได้ทำอะไรแต่เราไป ทำเพิ่มนะครับ ไปเพิ่มโค้ดใน data underscore model นะครับบล็อกนี้ครับนี่คือส่วนที่ต้องทำเพิ่ม นะครับให้มันสามารถ insert ข้อมูลนะครับจากฟอร์มเดียวเข้า2ตารางได้เลยโดยที่มี key relate กัน นะครับก็คือ reference SID ตัวนี้ครับ แล้วก็ reference reference SID ก็คือรหัสวิชาแล้วก็ reference STD ก็คือลำดับของนักศึกษาที่มีการสมัครเข้ามานะครับผมก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูครับการ insert ข้อมูล2ตารางพร้อมกันนะครับโดยใช้ codeigniter นะครับผมนี่ก็มีโค้ดตัวอย่างแล้วนะครับสามารถเอาไปทำได้หลายระบบเลยนะครับผมโอเคก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ EP 20 ตอนที่ 3 นะครับ มี 3 ตอนนะครับระบบสมัครสมาชิกหรือว่าระบบลงทะเบียนสำหรับนักศึกษาเพื่อให้อาจารย์ครับเข้าไป เช็คชื่อได้ นะครับผมต่อไปครับเราก็จะมีการแก้ไขเพิ่มเติมนะระบบเรายังไม่เสร็จนะครับ นี่ครับ EP 21 ครับ แก้ไขการแสดงข้อมูลนักศึกษานะครับส่วนของอาจารย์นะครับเพราะว่าตอนนี้มันแสดงเป็นลำดับเราจะต้องเรียกข้อมูล รหัสนักศึกษาจริงๆนะครับที่เรา insert เข้าไปในตาราง TBL STD แล้วครับคือคอลัมน์นี้ครับ STD code เนี่ยครับ นะครับ ต้องแสดงรหัสนักศึกษาแบบนี้นะครับ อาจารย์จะได้รู้ นะครับว่า นักศึกษาคนนี้รหัสอะไรนะครับผมแล้วก็ส่วนข้อมูลที่ยังไม่มีตรงนี้ครับ คุณก็ใส่เดาๆไปก่อนนะครับ สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะ เพราะว่า ไอ้ระบบ ลงทะเบียนเราเพิ่งมาทำภายหลังนะครับ คุณก็สามารถดับเบิลคลิกใส่ นะครับข้อมูล นะครับ demo เข้าไปก่อนก็ได้นะเพราะว่า ถ้าเวลาเรานำไปใช้งานจริงนะครับเดี๋ยวข้อมูลจริงมันก็มาเอง นะครับผมอันนี้ครับดับเบิลคลิกแก้ไขแบบนี้ได้เลย ใส่เดาๆไปก่อนนะครับผม เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงของ dev อยู่นะครับเรายังไม่ได้ขึ้น production นะครับถ้าขึ้น production หรือว่านำไปใช้งานจริง เดี๋ยวข้อมูลจริงมันก็จะเข้ามาเอง นะครับผมอ่ะโอเคนะครับ ฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ